การเป็นนางงามนอกจากจะเมคอัพบ่อยแล้วนะคะ ก็ไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตาบ่อยมากๆ และปัจจุบันนี้นะคะ
และ
การดูแลตัวเองก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะหลังจากเสร็จภาระหน้าที่นะคะ
ค่ะ
กลับบ้านมามีนเลยเลือกสบู่ Dr.Nine ฟ้าทลายโจรตัวนี้เลยคุณสมบัติของฟ้าทลายโจรนะคะ
เพราะ
สามารถฆ่าเชื้อโรคกำจัดแบคทีเรียและเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิดได้ด้วยค่ะ
และ
แน่นอนค่ะสบู่ Dr.Nine เป็นสบู่คุณหมอที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ จึงสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายผิวหน้าเนี่ยเมื่อมี
สำหรับ
clean makeup ออกแล้วนะคะ ก็จะใช้สบู่ Dr.Nine ตัวนี้ค่ะฟอกลงบนผิวหน้าเลย และแน่นอนค่ะสบู่ของ
และ
Dr.Nine เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สบู่ฆ่าเชื้อได้อย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยยังช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้อีกด้วย ขอบอกเลยว่าหลักๆที่มีเลือกใช้นะคะ เพราะว่าเป็นสบู่ก้อนเดียวแต่ได้ถึง 2 ประโยชน์นอกจากจะมีส่วนผสมของฟ้าทลายโจรแล้วเนี่ยยังมีวิตามินซีอีกค่ะ
เพราะ
ที่จะช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ สังเกตได้เลยว่าผิวเนี่ยจะเนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากๆสำคัญเนี่ยยังหมดห่วงเรื่องเชื้อโรคไปได้เลยค่ะ
ที่